สวัสดีครับ การแข่งขัน รถ10ประจันบาน
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องฮ่าฮ่าฮ่าไปดูคลิปกันเลย
ทางเข้าสนามออฟโรด10ประจันบาน กาญจนบุรี
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living
ทางแข่งอยู่ในสนามกอล์ฟเลยนะนี่ โอ้โห โคตรสวยเลยครับทางเข้า
I feel like everyone's a stranger.
โอ้โห อะไรครับเนี่ย ออฟโรดเยอะขนาดนี้กันเลยเหรอ มารวมตัว สุดยอด
Get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
<laughs> แอบถ่าย <laughs> สวัสดีครับ ขอถ่ายหน่อย <laughs> โอ้โห กี่คันเนี่ยทั้งหมด <laughs> กี่คันครับเนี่ย กี่คันครับ
โอ้ยทราบน่าจะหลายร้อย
<laughs> เยอะมากเลย โอ้โห เห็นถ่ายทอดสดเมื่อเช้าก็เลยมา รีบมาเลย <laughs> ครับผม
มีวันสุดท้ายแล้ว
เห็นถ่ายทอดสดเมื่อเช้า โอ้โห รถเยอะ <laughs> เลยรีบมาใหญ่เลย โอ้ เยอะจริง <chuckles> รุ่นเลย
How the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger.
ตายนะ
Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line.
ของ
Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no
ในวันนี้
โอ้โหหลายร้อยคัน
filter.
อีก2 ชุดเนี่ย
I got no
ก่อนที่ท่านประธานจะอยู่ตรงนี้ครับเรียนเชิญนักแข่งทุกท่านครับ
รุ่น
ครับ
นักแข่งทุกท่านครับมาถ่ายภาพร่วมกันครับกับท่านประธานในพิธี
เชิญเลยครับ พี่ๆครับเชิญถ่ายรูปร่วมกันครับ
เราก็อยากตายกันแล้วนะ
เชิญครับทุกท่านครับมาถ่ายภาพร่วมกันครับกับท่านประธานในพิธีครับทางท่านดร.บัณฑิต วีลำเนา
ครับผม
ครับทางผู้บริหารจากทางโตโยต้านะครับคุณวิริยาทองสุข
ครับ ครับ
แต่ท่านนายอำเภอบ่อพลอยครับ
ครับ
คุณทอง
ครับ
คุณจรุนโกมลมิตรครับ
เดินได้เหรอวะ
ด้านหน้าตรงนี้แล้วนะครับ
ครับ
ภาพความประทับใจนะครับก่อนที่จะไปทำการแข่งขันกันต่อนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ action เราสบายๆนะครับนักแข่งเราสามารถนั่งได้เลย
อืม โอ้โห
ด้านหน้าได้อยู่เบื้อง
ใช
มา
หลังท่าน่ได้
นี่ครับดูครับรุ่นนี้ครับมาเนี่ยฮะชุด
ครับ
ครับ
แข่งพร้อมนะครับ
จากเพลงภาพครับโค้งรวมถึง เป็นชุดของทางโตโยต้านะครับ
สดๆนะครับ กาญจนบุรี
เพลงภาพได้แค่ไหนเอ่ยช่างภาพนะครับโตโยต้านะครับโอเคถอยครับถอยวิ่งหน่อยถอยวิ่งหน่อยครับ
โอ้โห เท่
ปีนี้หลุด
เท่
เราหลุดปีที่
ครับ
เรื่องของโควิดกันมา
ครับ
ปีนี้ก็ได้รับวัคซีนกันครบถ้วนแล้วนะครับ
นี่
ก็มาทำกิจกรรมกับคนหมู่มากอยู่ร่วมกันแบบนี้ได้แล้วนะครับ
ครับ
เป็นเช่นต่อไปจะเปลี่ยนอาการเรื่องของโควิดจะเป็นแค่หวัดธรรมดาแล้วล่ะ
ครับ
นะครับก็เราระวังในเรื่องของสุขลักษณะนะครับ
อืม
เราต้องอยู่ร่วมกันแบบนี้นะครับภาพความประทับใจตรงนี้นะครับ
ครับผม
เหลือตรงไหนอีกเลย
นะครับให้จัดแถวนิดนึง
ก็เป็นภาพความประทับใจในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ก็มีเรียงระดับมานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
โทษ
พี่ครับแหม กล้องไหนครับกล้องไหนครับ นั่นกล้องหลักนะครับ ถ่ายรูปครับดูนะครับพี่ครับมองกล้องหลักครับ
นี่ ผม
ได้ยังไงครับพี่
ครับผมเรียกชื่อไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับมีประธานออฟโรดลาวนะครับก็เดินทางมาอยู่ด้วยนะครับในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ครับผม ครับ
พี่น้องออฟโรดของเรานะครับทั้งไทยและสปลาวนะครับ แล้วก็ ทางผู้ใหญ่ของทางกัมพูชานะครับทางเมียนมา เรียนเชิญทุนพิทักษ์ด้วยครับขบวนครับนี่เลยกิตดา
โอ้โหกฤษดาครับ นี่กาญจนบุรีครับมัดท้ายขบวนหมายเลข79ตามมาด้วยแชมป์เก่าครับ
นี่ครับ
03ครับ
นี่ละสามครับนุ่มเบิร์ซาน
มึงเมืองตางครับหนุ่มแดนใต้ครับ03ครับพี่สายผู้ช่วยสุรศักดิ์จันรัตน์ครับ
นี่ก็แชมป์รีโวคนแรกๆเลยครับสำหรับเจ้าเพชร
นี่ รุ่นแรกๆเลยแน่
จากอยุธยา
จากอยุธยาครับหมายเลข12ตามมาครับ และนี่ครับเมียนมาครับนักแข่งจากเมียนมาครับคิกซอเฮ
จากสปสวาย
โบมิโต นี่ครับคิกซอเฮและโบมิโตจากสวายครับเมียนมา แล้วไหลมาครับจาก BAC ครับสวัสดีครับพี่จากนครปฐม BAC นครปฐมครับ ไหลนักรีเวลครับ ทีมชาติครับโอ้โหโตครับนี่ครับคอยครับเอซิทีครับ หมายเลข22ครับตามมาครับสวัสดีครับพี่ครับ นี่ครับเป็นของ คุณสุราชครับนี่ครับสุราชครับเชิญครับนี่นักสู้จากไชน่าครับสุดยอดครับเป็นนิวเนสซี่ครับอันนี้นี่สุดยอดครับนักสู้ที่สุดนะนิวเนสซี่ตกจากไชน่าและที่นี่รถที่เป็นรถกระโดดด้วย
ซุปเปอร์เพชรครับคันแรกแล้วก็นายครับเจ้าของครับทุติรัตนวราหะ
โอ้โหหล่อดีเดียวครับ ดูครับแต่ละคันครับไหลตามกันมาครับไหลตามกันมา
ต่อมาที่ครับแชมป์เก่าครับหญิงหนึ่งหญิงเดียวสกุณาบุญเถื่อน
โอ้โห หมดนักแข่งสาว
ใช่ครับคันนี้ลูกชายของเจ้าของแหวนครับสกุณาบุญเถื่อนเจ้า
มาเหมือนกันน้องมันดันเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
คันถัดมาครับจากมาเลเซีย
มาเลเซีย
น้องๆมาเลเซีย
โอ้โห
ธนัชชัยบุรี
ลูกนี้ก็มาครับลำยอง
ครับผม อีกหนึ่งคันคันนี้ครับ
ครับผมจากระยองอีกหนึ่งคันครับ
จากระยองหนึ่งคันครับ
โอ้โห นี่ครับมาอีกหนึ่งคันครับ นี่ครับโอ้โหซูเปอร์โอเพนเชียงใหม่เชียงใหม่เด็กภาคเหนือก็มาครับนี่
จากเชียงใหม่นะครับ
สวัสดีครับพี่นี่ครับ นี่พี่จากไหนเนี่ยปทุมธานี คันนี้จากปทุมธานีครับ ไหลกันเข้ามาครับโอ้โหหมายเลข28ครับจากสุราษฎร์ธานีอีกหนึ่งคน
อันนี้คนตัดจากเชียงใหม่ครับเอคุงครับ
นี่ครับ ครับผม
นี่ สาวสวยจากสปป.
จากไหน
ลาว
สวัสดีจ้า
อีกหนึ่งคันจากสปป.ลาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับมาพี่เมืองน้องครับโอ้โห
สบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ๆครับ
น้ำมองครับบังคิเลส
นี่อยุธยาครับมังกี้เลสจากอยุธยาสวัสดีครับผม
สบายฟ้าท่าขนมสองตะตูนนี่ครับ
สตูนครปฐมครับพี่คันนี้ครับนครปฐมครับ ต่อไปครับกำลังไหลเข้ามาครับหมายเลข106ครับคันนี้ นี่ครับสปป.ลาวเหมือนกันครับสปป.ลาวอีกหนึ่งคนครับ ยินดีต้อนรับครับนี่ครับ ศูนย์ช่างออฟโรดนะครับนี่สุราษฎร์ธานีครับ โอ้โหคันนี้มาประจวบพี่
อันนี้เป็นรุ่น เที่ยวเปล่าเพ่นนะครับประจวบคีรีขันธ์ครับตอนสักครู่อันนี้ซังอินจิเนียริ่ง
ครับ ครับ แน่นอนครับแกตี้ดูสีมาต้องจากตังครับมาแล้วครับอีกคนหนึ่ง จากกรุงเทพมหานครครับหมายเลข77โอ้โหวันนี้รถเยอะทีเดียวครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับพี่ๆครับโอ้โห
หมายเลข 88ครับคันนี้ครับจากนครปฐม
เด็กหนุ่มนครปฐมครับ นี่ครับพ่อใหญ่ทองแม่ใหญ่แดงนะจากเชียงใหม่ฮะนี่ครับหมายเลข24ครับ ผ่านด่าน16เนี่ยฮะ24ครับเชียงใหม่สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับนี่แหละครับมาแล้วอีกหนึ่งท่านครับสปป.ลาวนะครับ นี่ครับช่างพิษเอนจิเนียริ่งครับจากพิษณุโลกครับหมายเลข87นี่จากพิษณุโลกต่อไปครับนี่ครับอีกหนึ่งคันครับจากกรุงเทพมหานครครับหมายเลข85ครับจากกรุงเทพมหานคร36นี่ก็เด็กหนุ่มจากกรุงเทพครับในรุ่นเที่ยวป่าโอเพ่นครับ36นี่เที่ยวป่าโอเพ่นครับ
อยู่กับเราตลอดนะครับรถทั้งหมด 137 คันเลยนะครับ
โอ้โห นี่ รถเยอะ ร้อยกันครับให้กำลังใจทุกคนครับนี่ครับหมายเลข23ผ่านไป83ครับจาก
ตรัง
โคราชครับ
โคราชนะขออภัย ครับนี่
นี่หมายเลข 91ครับ
อันนี้ครับ จากไฮวินนะครับหมายเลข91นะครับ NR Not Screw
ครับผม พี่ โอ้โหนี่มาละ
รถทุกคันผ่านเฟรมนี้ก็จะได้เรื่องของ
ได้คะแนน
คะแนนด้วยนะครับ
นี่ครับมา
ประเภททีมเนี่ยคันละ2คะแนนรวมแล้วทีม3คันเป็น6คะแนน
นี่ โอ้โหนี่ประเภททีมนะครับจากกรุงเทพมหานครครับแก๊งนี้นะครับไหลตามกันมาครับนี่ครับหมายเลข91จากประเทศทีม อันนี้ก็ประเทศออฟโรดแบบทีมเหมือนกันครับจากกรุงเทพหมายเลข88โอ้เยอะจริงๆพี่
ทีมครับ
ดูนี่ฮะ
ของทีมนี่87 คัน
พี่ดู87คัน
ครับผม
โอ้โหเยอะจริงๆนะ
87 คันนี่ครับ81เลยครับ
ราชบุรีหมายเลข 81นี่
ครับผม เพื่อนกันออฟโรด
เพื่อนกันออฟโรดจากราชบุรีครับหมายเลข80นี่ครับโอ้โห ก่อพลอยงานช่างฮะ ตราดไทยแลนด์ เยอะจริงๆครับ
จากอีกหนึ่งคันครับ
ครับ
81
ราชบุรีครับคันนี้ครับ
ปีนี้นะครับ ประเภททีมเนี่ยแยกกันประจำครับ
ครับเอาเหรอฮะ
ประเทศมาแข่งขันบางทีแต่ปีก่อนเนี่ยมาเที่ยวกันปีนี้มาผสมกัน
โอ้โห
เรียกว่าเอาคนเขาเอาคนไป
เก็บทุกคันเลยนะเนี่ย
มานะครับนี่ฮะขึ้นมากันครับ
โอ้โห
ถึงหลักครับเรารับกันหมด
ชลบุรี
ทีมนี้ทำกิจกรรมในพื้นที่ต่างภูมิกันดารดีมากครับ
อ้าวคันนี้ไม่ใช่
ดีเลยนะ
พอเพียงกันสูงต่ำนะครับ
ใช่ครับ ดีครับ
เดี๋ยวเราดูกันฝีไม้ลายมือในงานแข่งบ้าง
แก๊งเพื่อนกันนี่เยอะนะพี่เพื่อนกันราชบุรีเยอะมากเลยทีเดียว
ใช่ครับ นี่ครับกัปตันศักดิ์นะครับเพื่อนการออฟโรดราชบุรี
เอ๊ะยังไงครับ
81 คัน
โอ้โหเกือบหมดแล้วครับเกือบหมดแล้วครับเดี๋ยว
รถส่วนใหญ่ที่เลือกใช้กันนะครับเปิด open นะเปิด
ครับ
open แบรนด์เปิด open ยี่ห้อนะครับแต่ดูแล้วรถตลาดเพื่อ
ครับผม
เน็ตหมด
ประเมินจากคร่าวๆนี่ประมาณ
ไอ้สัตว์
87%
โอ้โห 87%
เป๊ะ 80% เป็นโตโยต้าเนี่ยอย่างนี้
นี่ครับสวัสดีครับพี่ ครับครับ
โอ้โห
เก่าจาก รุ่นโซวิล
ขับทีมฮะ
ครับ
จากตราดใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็รวบรวมตั้งแต่จากทางกัมพูชามาทำการแข่งขันด้วยที่จากเวทีนะครับ
นี่มาดู
ครับ
404
นี่กาญจนบุรี
ใช่ครับ
นะนี่
ตอนนี้ ครับกาญจนบุรี
ได้ครับ โอ้โหมาที่เรียกว่าทั่วประเทศเลยนะพี่
ไป
ครับ นี่ครับหมายเลข 12
คันนี้นี่คันนี้เครื่องยนต์เนี่ยของเราครับ
จะเจอทุกคันเลยเนี่ย
ของโตต้าของเราเหมือนกันที่
เห็นทุกคันเลย
คันนี้นี่บอดี้ไม่ทำไว้ไม่ตองหนึ่งได้106ครับ
อ๋อครับ
นี่ครับหน้าตาเหมือนไม่ได้นออ๋อ
สมุทรสาครนะ
ไม่ใช่เหมือนไม่ได้นอจริงๆนี่ครับ
ไม่ได้นอนเลยฮะทุกคนทำรถกันอย่างเช้า
อันนี้กลุ่มพระ
ตัด
ใต้ครับตัวนี้สุพรรณบุรีตอนนี้ บอดี้ไม่ใช่แต่เครื่องยนต์ใช่ผมตีเป็น 7M โตโยต้า
ใช่ครับ โอ้ติดเอง
รถไม่น่าเข้า
โอ้โหเครื่อง 7M เลยนะ 2 KD
ดี
2005
โอ้โห
2005
ก็วิ่งได้แล้วสู้ได้สุพรรณบุรีดีครับ
วิ่งได้แล้ว อันนี้ 3001 KD
โอ้โห
ครับจาก สปอร์ตทูเซอร์
นี่ฮะจากหมายเลข94ครับจากประจวบคีรีขันธ์ครับ
ผมท่านประธานอยู่กับเราครบทุกคัน
โอ้โห
เดี๋ยว
เลยนะครับ
ขอบคุณมากฮะ
โคตรอย่างเงี้ย
น่ารักมากครับ
ขอบคุณทุกท่านครับ
โคตร
ใกล้
เนี่ยครับ
เยอะครับ
หมดแล้ว
ของประเภททีมจะเป็นอย่างเงี้ย
ดันกันมาเข็นมาเข็นมา
จะตอนต้องดึง99ครับจะสตาร์ทครับจะต้องสตาร์ทครั้บ
โอ นี่ครับจากบางกอกครับนี่ครับกรุงเทพมหานครครับเข็นไปนี่พี่กลัวไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนกัน
แต่เวลาสตาร์ทเนี่ยนะครับต้องสตาร์ทด้วยเครื่องยนต์
เจ็ดไป
ตัวเองอ่ะ
ตอนเข้าเนี่ยดับไปเป็นไรแต่ตกแล้วดึงแล้วดันกันมาได้
อยากได้2 แต้ม
ครับใช่ครับ ต้องมาสองแต้ม
2 แต้ม
เพชรทีม
เดี๋ยวเข็นก่อนฮะเข็นดันอยู่ฮะดันอยู่ฮะ โอ้โหนี่ครับใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้วครับ
เดี๋ยวจริงครับ
โอ
คันนี้นี่ตอน้แรกบอดี้เดิมเป็น 1KD นะฮะแต่ตอนนี้ข้างในเป็นอะไรแล้วไม่รู้
ครับ ฮะ
อันนี้โตต้าเหมือนกันอันนี้ YN นะเนี่ย
อ๋อเหรอครับพี่
เหมือน YN ไหมไม่ใช่
อ๋อผมไม่แน่ใจเหมือนกันออกไปครับมา
หนึ่งคันครับท็อปคิงครับจากพระราม
นี่ฮะ
แล้วหมด
5
จากสปป.ลาวด้วยนะครับ
แล้ว
49คันนี้ครับ
โอ้โห
สีสันสวยงาม
ส้มระแวงมาแล้วฮะ
ครับ
จันทบุรีฮะโอ้โห นี่ครับหมายเลข13ครับสุพรรณออฟโรดเสือสุพรรณออฟโรดครับนี่จากอีกหนึ่งท่านครับจากชมรม
เห็นทุกคันเลยยังเนี่ยั
จ นทบุรีนะครับ
ครับผมนี่ไปหนึ่งคันครับหลังแง่ออฟโรด
เทียบโอเค
และแง่ฮะ
นี่ครับ
สมุทรสาคร
ใช่ครับนี่คิดถึงป่าครับอีกหนึ่งคัน
ลงมาเลย
ครับคิดถึงป่าครับเลยมาเลยฮะสุพรรณบุรีฮะจากทีมคิดถึงป่า นะ โอ้โหเริ่มครับใกล้หมดแล้วเหลือไม่กี่คันแล้วครับใกล้หมดแล้วฮะ โอ้ยแล้วที่ดูดิวันนี้อีก2 MS ที่
ใช่ครับ
ทุกคนนี่ต้องการ
ทดสอบพร้อมกันนะครับ นี่สองนี่จากกัมพูชา เฮ้ยลาวขออภัยพูดผิดแล้วจากสปป.ลาวนะครับนี่
ใช่ครับ ไปไปไปโอ้โห
เนี่ย ตัดเลย
ค่อยๆไปพี่ค่อยๆไปมาฮะ ไปครับไปครับต่อไปครับไปครับ121นะ121นี่ครับจากสปป.ลาวครับพี่ ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว เหลืออีก2-3 คันครับหมดแล้วนะครับนี่ครับโอ้โหมีรถเยอะนะ
13นี่เสือสุพรรณนะเสือสุพรรณรับรถ
ขบวนเลยอ่ะ
สุพรรณออฟโรดสุพรรณบุรี
ตรง
บอกเลยครับสุพรรณบุรีนี่รถออฟโรดเยอะ
มีข้อเสีย ถือโอกาสสปอนเซอร์เขาไปด้วยเพราะว่าอยากให้ออก
ถูกต้องถูกต้องครับ
ได้ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ที่สนับสนุนกัน นี่เลยไทยรัฐรีโวเขาบอกเขาแต่งเต็มเขาเลยขอเขาอยู่ด้วยกัน
นี่ใครครับ อะไร
ก็อาจเอารถลงไปในหลุมอ่ะ
โอ้โห
แล้วก็ ตัวเองนี่แหละคันนี้
ไหนฮะคันนี้เลยใช่ไหมหาการออฟโรดเนี่ยนะ
เลยทีมนี้ยอดกดไลค์เอารถไปฝังไปในหลุมเป็นสะพานแทน
เพื่อ โอ้ยเจ๋งเลยพี่
เนี่ย
ฟัน
โอ้โห แหมมาเรื่องทีนะ
หลุมมันลึกเขาบอกทำไงดีรถจะเคลื่อนไปได้เอารถไปจอดดักไว้เลย
เออ
แล้วเพื่อนเหยียบข้ามไป
โอ้โห
แล้วที่เหลือเพื่อนเขากู้ขึ้นมาอีก
โอ้สุดยอดเลย
ครับผม
จะเป็นภาระครับเลย
ครับ
ไหลเข้ามาครับใกล้หมดแล้วครับ โอ้โห137 คันครับพี่
ใช่ครับ
เขานี่เหรอ
ทีนี้แต่ละทีมก็จะแตกไปแยกกันเพื่อให้น้องๆรุ่นใหม่ๆได้โตขึ้นมา
เดี๋ยวก่อน เขานี่
บางทีมที่เป็นมืออาชีพแล้วก็ผันตัวเองไปแข่งขันในรุ่นของ
ครับ
Super Open แล้วก็ในรุ่นของเที่ยวป่า Open บ้างก็มีก็
โอ้
ระดับมืออาชีพ
คันนี้หวานแหววมาเลยฮะนี่กาญจนบุรีฮะนี่ดูสีชมพูหวานแหววเลยนี่
ครับ
ไหลกันเข้ามาครับ เอาละครับ
อันนี้ครับจากกัมพูชาครับสวัสดีครับนักแข่งที่เจอบาร์ผมก็อยู่3-4สนามแล้วนะครับจากกัมพูชาครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันเจนครับโชคดีครับลัคกี้ครับ
อ้าวไม่ใช่
โอเคครับ เรียบร้อยครับพี่
โอ้โหพี่ป๊อปผมอยู่ตรงนี้แล้วผ่านด้วยหน้าไปนี่นะครับ
เยอะเลย
ผมจะบอกว่ากล่าวขอบคุณไปตามกำหนดการตามสคริปต์เราแต่ขอบคุณจริงๆครับท่านประธานในพิธีผู้หลักผู้ใหญ่
ครับผม ครับ โอ้โห ขอบ
อยู่ครบทุกคันเลย
คุณครับ สุดยอดครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับโอ้โหนายโยงของเราโบกสะบัดธงแล้วครับ
แข่งนักแข่ง
ผมพูดไปผมชื่นใจไปด้วยเพราะท่านประธานในพิธีแล้วก็ผู้
ครับผม
แข่งตีแล้ว
หลักผู้ใหญ่ที่การสนับสนุนท่านนายอำเภอครับอยู่กันจนจบปล่อยรถปล่อยครบทุกคันนะครับโอ้โหวันนี้เป็นของกำลังใจกับนักแข่งครับเราทั้งคู่เนี่ยเหนื่อยๆเห็นท่านประธานอยู่แบบนี้หายจริงขออนุญาตมอบสคริปต์ใจจริงครับวันนี้
ยังหมดยัง
ครับครับครับ
ไหนแล้วก็ตีตรงปล่อยเป็นของกำลังใจกับนักแข่งทุกๆท่านแต่ต้องอยู่กันตลอดเลยนะครับ
ไปยัง
ฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะครับของเกมการแข่งขันขอบคุณ
ครับผม
ทุกท่านจริงๆนักแข่งทุกๆคน
ครับก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับในอำเภอบ่อพลอยของเราเองผู้บริหารจากบริษัทกาปินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณผู้บริหารจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับพี่
ใช่ครับ ลงทุน ใช่ครับฉะนั้นก็ในเกมการแข่งขันนะครับของเพจของทีมมอเตอร์ปาร์คนะป๊อป
หมดแล้วหมดแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเราคงได้ไปชมไลฟ์สดกันนะครับ
ยังไงอย่าลืม
แวะ
กดไลค์กดแชร์สำคัญเลย
ติดตามเลย มุมกิจกรรมมีของรางวัลให้ด้วย
ใช่
แล้วก็สนุกกันต่ออีกทั้งหมด4โพสต์ด้วยกัน
ถูกต้อง อ่า
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ชมไทยรัฐลีโวที่ของรายการในทางอยู่กับน้ำป๊อป
ใส่เสื้อ
ครับผม
ทีมต้องป๊อปชมไทยรัฐลีโวอยู่
หมดแล้วจ้ารวมตัวรถออฟโรด 81 คัน ไปชมต่อการแข่งขันในสนามกันเลย bye bye EP ต่อไป bye bye
เป็นกำลังใจให้ฮ่าฮ่าฮ่าด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ